ตัวของอิสราเอลเองเนี่ยระยะยาวเนี่ยเขากังวลเรื่องนิวเคลียร์แน่ๆนะนิวเคลียร์ยังไงก็ต้องจัดการถ้าไม่จัดการเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่ในตะวันออกกลางและกลายว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์เชื่อว่ายังไงก็ต้องมุ่งไปที่โรงนิวเคลียร์
คือถ้าอิหร่านถูกอิสราเอลโจมตีนะคะและอิหร่านเคยขู่ว่าจะไม่ให้น้ำมันสักหยดเดียวออกจากตะวันออกกลางก็กลัวช่องแคบฮอร์มุสนะคะกลัวพื้นที่ของทะเลแดงซึ่งเป็นจุดทั้งขนส่งสินค้าแล้วก็มีเคเบิลใยแก้วอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะเป็นจุดเสี่ยงไหมคะ
ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันก็เหมือนกับ ที่ทะเลแดงนะตรงตรงนั้นนะตรงของไอ้ฮูตีอ่ะ คือถ้าเกิดคุณไปทำอย่างนั้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยเขาจะมาลุมคุณคือแทนจะสู้อิสราเอลคุณจะสู้กับสหรัฐสู้กับสหราชอาณาจักรสู้กับใครต่อใครเต็มไปหมดเลยไม่ทำหรอกครับเหมือนกับบ้านเราอ่ะเคยเคยมีซอยแล้วเราเป็นเจ้าของซอยอยู่วันดีคืนดีเราให้มันเป็นทางผ่านแบบพอเราจำยอมอ่ะเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าไม่ได้นะผมยอมก็จริงแต่ผมจะเอาคืนเนี่ยได้โดนตีตายเลยอิหร่านจะทำก็ได้นะเพราะก็เราไม่แน่ใจว่าผู้นำคิดยังไง
งาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ ซิป Event นอกจากทางฝั่งของจีนไต้หวันนะคะเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปเพราะว่าเขาเป็นการซ้อมรบปลายเปิดนะคะเราไม่แน่ใจว่าจะมีพัฒนาการมากกว่านี้หรือไม่นะคะแต่ว่าทางฝั่งของตะวันออกกลางก็เป็นช่วงที่บีบหัวใจนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราได้เห็นทางอิสราเอลบอกว่าเขาจะโจมตีตอบโต้กลับอิหร่านเราได้เห็นพัฒนาการที่ผู้นำอิสราเอลผู้นำสหรัฐเขายกหูหาการคุยกันตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังคงยืนยันว่าปฏิบัติการตอบโต้มีแน่นะคะแต่ว่าณขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้นยังสู้รบกันไปมานะคะกับทางฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนแต่มันก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ด้วยนะคะอาจารย์พงศกรประเมินเหตุการณ์ที่ตะวันออกกลางยังไงบ้างคะอิสราเอลจะยังตอบโต้อิหร่านหรือเปล่านะคะโลกเสี่ยงที่จะเห็นสงครามใหญ่ระหว่างสองรัฐนี้หรือเปล่าคะ
เป้าหมายของอิสราเอลจริงๆก็คือตัวของฮิสบอลเลาะห์นั่นคือความปลอดภัยของอิสราเอลเองในระยะสั้น ดังนั้นเนี่ย เฉพาะที่เข้าไปบุกในฮิสบอลเลาะห์ไปเหมือนกับฉนวนกาซาเนี่ยก็ อิสราเอลก็เหนื่อยนะแล้วแล้วตัวของทรัพยากรต่างๆเนี่ยต้องสูญเสียไปผมว่าก็อีกหลายเดือนอาจจะเป็นปีเหมือนกับที่ฉนวนกาซา ดังนั้นสิ่งที่อิสราเอลจะต้องเตรียมก็คือเรื่องเศรษฐกิจของเขาจะจะทรุดลงไปเยอะเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางทหารนี่มันมันเปลืองมาก แล้วก็จะมีการเสียชีวิตมีอะไรต่างแต่ว่ามันก็เป็นความจำเป็น ที่อิสราเอลจะต้องปิด ช่วงของฮิสบอลเลาะห์ให้ได้ โดย บุกเข้าไปทางใต้เนี่ยเพื่อจะเปิดช่อง ให้ทาง ตัวของกองกำลังสหประชาชาติเนี่ยมามาแทนที่ฮิสบอลเลาะห์ให้ได้ ดังนั้นก็มีโอกาสไม่เขาไม่คงไม่ อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะขนาดกาซาไม่บอกสามเดือนจะจบเลย เนทันยูก็เล่นตั้งปีหนึ่งเลย อันนี้เหมือนกัน ถ้าคุณดันฮิสบอลเลาะห์ขึ้นไปได้แล้วเนี่ยก็ให้กองกำลังสหประชาชาติมาคั่นกลางเสียคุณถอยมามันก็จะสูญเสียน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าตัวของฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็มีอาวุธเยอะนะแล้วมีการฝึกดีกว่าฮามาสเยอะดังนั้นอิสราเอลก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้มาดูที่อิหร่าน อิหร่านเนี่ย เราเจอตั้งแต่เดือนเดือนเมษายนเขาจะยิงคนละครั้งแล้วเลิก ใช่ไหมแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยพออิหร่านยิงมาเสร็จอิสราเอลก็ไป ไปยิงตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่รอบๆห้าหกที่ที่เป็น เป็นจุดที่จะทำโรงงานนิวเคลียร์ได้เพื่อเพื่อบอกอิหร่านว่า มาเมื่อไหร่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะแล้วก็จบกันไป คราวนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นผมไม่เชื่อว่าจะต้องมีสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเพราะทั้งคู่ไม่พร้อม อิสราเอลไม่พร้อมเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยด้านเศรษฐกิจไม่พร้อมแม้ว่าคนเนี่ยพร้อมสู้นะครับแต่ว่า เศรษฐกิจไม่พร้อมมัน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 เสียไปเยอะแล้ว ตัวของอิหร่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเมืองเลยนะเพราะว่าตัวผู้นำจิตวิญญาณเป็นอย่างหนึ่งประธานาธิบดีอย่างหนึ่งประชาชนเขาก็คิดอีกแบบหนึ่ง แล้วประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกหัวตะวันตกนะไม่ใช่หัวแบบเคร่งศาสนาอันนี้คือปัญหาเพราะเราจะเห็นกรณีของเรื่องฮิญาบอะไรต่างๆที่เขาเขาเขาออกมาสู้กันเนี่ยแล้วมันกระแสมันแรงมาก แปลว่าการจะใช้ ความคิดแบบ แบบอำนาจนิยมแล้วก็ไปสั่ง ทหารเข้าไปลุยเนี่ยมันจะลำบากวิธีการที่อิหร่านทำได้มากสุดก็คือส่ง หน่วยไอ้ตัว กองกำลังพิทักษ์อิสลามเนี่ยมาช่วยฮิสบอลเลาะห์ เพื่อจัดการอิสราเอลได้ส่วนที่ข้างในเนี่ยอิสราเอลก็ยังมีเป้าหมายคลังน้ำมันกับตัวของ โรงโรงนิวเคลียร์อยู่นะครับแต่ว่า อิหร่านไปไปคุยกับสหรัฐอยู่ นะมันก็บอกว่า คุยยังไงก็ไม่รู้นะแต่ลักษณะที่บอกบอกว่าอย่าให้เกิดความยกระดับสงครามไปกว่านี้เลยแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย นะครับหรือว่าโอเคไหมถ้าอิสราเอลจะโจมตีในเป้าหมายทางทหารอื่น อันนี้แปลกไหมคือยอมให้ยิงนะไม่ใช่หนึ่งยิงหนึ่งสองนะยิงสามสี่ห้ายิงที่อื่นแล้วก็อันเนี้ยจบแล้วนะผมยิงคุณคุณยิงผมจบแล้วต่างคนกลับต่างกลับบ้านเอาไหมอย่างเงี้ย
อิหร่านเขาต่อสายคุยกับสหรัฐเขามีดีลลับกัน
มันก็ไม่รับเท่าไหร่ก็มันก็เป็นข่าวอยู่ข่าวรั่วๆแต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีใครยืนยันหรอกเรื่องแบบนี้ แต่เป็นลักษณะที่ว่าเป็น option เป็นทางเลือกให้กับอิสราเอลเอาไหม นะครับซึ่งอิสราเอลผมว่าคงไม่เอาเพราะถ้าเอาเนี่ย มันก็จบแล้วไม่มีเหตุอีกแล้วไงมันยิงกันไปยิงไปยิงมาแล้วจบไงไม่มีเหตุ สิ่งที่อิสราเอลกำลังคอยอยู่ทุกวันนี้ก็ผมเชื่อว่าเกิดจากการรอ นโยบายต่างประเทศที่ชัดเจนจากประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐมากกว่า ถ้าเป็นทรัมป์ทรัมป์พูดชัดเจนว่านิวโรงไฟฟ้าไอ้โรงโรงผลิตนิวเคลียร์ต้องต้องจัดการก็มีหกแห่งจัดการแน่ๆ แล้ว อีกสี่แห่งซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันอาจจะเป็นตรงเกาะนั้นน่ะเกาะใหญ่เกาะหนึ่งนั้นอันนั้นแค่จุดเดียวนี่ก็ทั้งโลกปั่นป่วนละ ซึ่งสหรัฐจะยอมไหมเพราะว่ามันจะทำให้สหรัฐเนี่ยสหรัฐได้เปรียบเพราะว่าจะขายน้ำมันได้ราคาราคาดีใช่ไหม แต่ขณะเดียวกันตัวของสหรัฐก็จะโดนต่อว่าว่า เป็นต้นเหตุทำให้โลกน้ำมันแพง นะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่ว่าเป้าหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นทรัมป์ก็จะดีแต่ถ้าเป็นแฮร์ริสเนี่ยผมว่าคงจะ แฮร์ริสสนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของ อิสราเอลกับทางยูเครน แต่ว่าจะไปถึงขนาดนั้นหรือไม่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 แน่ใจแต่ตัวของไบเดนเองเนี่ยก็บอกให้อิสราเอลหยุดได้แล้ว พอแล้วอะไรต่างๆเพื่อจะไม่ให้ลุกลามต่อไปแต่ถ้าเป็นแฮร์ริสมาใหม่เนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่าจะแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือว่าอิสราเอลจะทำแค่ไหน แต่ในตัวของอิสราเอลเองเนี่ยระยะยาวเนี่ยเขากังวลเรื่องลงนิวเคลียร์แน่ๆนะนิวเคลียร์ยังไงก็ต้องต้องจัดการถ้าไม่จัดการเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่ในตะวันออกกลางและกลายว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์ แล้วก็จะส่งออกไอ้เรื่องของการก่อการร้ายต่อมาได้อีกอ่ะซึ่งมันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้น มันควรจะจบได้แล้วอะไรอย่างนี้เรื่องของก่อการร้ายเพราะทางกลุ่มประเทศอาหรับเขาก็ไม่เอาด้วยนะกลุ่มประเทศอาหรับเขาไม่ยุ่งด้วยอยู่แล้ว นั้นถ้าจะให้มันจบเรื่องนี้ก็ต้อง ก็ต้องจะจบกับอิหร่านแต่ต้องไม่จบใหญ่เกินไป จบอาจจะจบนิดหน่อยโรยไฟนิวเคลียร์แล้วก็น้ำมันนิดหน่อยแล้วเราเลิกต่างคนต่างเลิกนะครับ
ดังนั้นคือถ้าในยุคที่ยังเป็นยุคไบเดนอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ สาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ไม่น่าจะเห็นการโจมตีใหญ่รุนแรงนะคะ แหล่งพลังงานที่ทั้งโลกกลัวกันถูกไหมคะ คือจะเป็น โรงผลิตน้ำมันหรือว่าโรง นิวเคลียร์ของอิหร่านก็ตาม
ถ้าจะมีเนี่ยก็อย่างที่ไบเดนอยากจะได้ก็คือว่ามี alternative ก็คือไปโจมตี อ่าเป็นที่ตั้งทหารแล้วเลิกจบกัน ต่างคนต่างไป อย่างนี้ก็เป็นทางออกที่เบาที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเสียหายเลยเลยแต่ว่าไม่น่าจะใช่เป้าหมายระยะยาวของอิสราเอลมันก็ต้องสร้างเรื่องใหม่เสียเวลาครับ
ค่ะ จุดที่ก่อนหน้านี้ถูกมองเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นที่น่ากังวลมันก็คือ ส่วนที่เป็นพื้นที่ของแหล่งพลังงานนะคะ คือถ้าอิหร่าน ถูกอิสราเอลโจมตีนะคะ และอิหร่านเคยขู่ว่าจะไม่ให้น้ำมันสักหยดเดี๋ยวออกจากตะวันออกกลาง ก็กลัวช่องแคบฮอร์มุสนะคะ กลัวพื้นที่ของทะเลแดงซึ่งเป็นจุดทั้งขนส่งสินค้า แล้วก็มี เคเบิลใยแก้วอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เป็นจุดเสี่ยงไหมคะ อาจารย์มองยังไงบ้าง
ไอ้ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันก็เหมือนกับ ที่ทะเลแดงนะตรงตรงนั้นนะตรงของไอ้ฮูตีอ่ะ คือถ้าเกิดคุณไปทำอย่างนั้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยเขาจะมาลุมคุณ คือแทนจะสู้อิสราเอลคุณจะสู้กับสหรัฐสู้กับสหราชอาณาจักร สู้กับใครต่อใครเต็มไปหมดเลยไม่ทำหรอกครับ คือช่องแคบเนี่ยเป็นช่องแคบนานาแค่เป็นเหมือนกับบ้านเราอ่ะเคยเคยมีซอยแล้วเราเป็นเจ้าของซอยนั้นอยู่วันดีคืนดีเราให้มันเป็นทางผ่านอ่ะ แบบพระจำยอมอ่ะเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าไม่ได้นะผมยอมก็จริงแต่ผมจะเอาคืนเนี่ยได้โดนตีตายเลย นะผมเชื่อว่ายากครับฮอร์มุสเนี่ยยังไงก็ต้องปล่อย คงแต่เรากลัว กลัวไปเองแต่ก็อิหร่านจะทำก็ได้นะเพราะก็เราไม่แน่ใจว่าผู้นำคิดยังไงแต่ผู้นำผู้นำในประเทศอิหร่านเนี่ยมันมีทั้งผู้นำจิตวิญญาณผู้นำปกติ ทหารก็มีทั้งของทั้งฝ่ายปฏิวัติอิสลามและทหารปกติคือเขาไม่ได้เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำอะไรที่แปลกๆเนี่ยน่าจะยากอยู่ก็ต้องคุยกันเยอะครับ
ค่ะ แต่ว่าแบบนี้หลังการเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยมันมีความเสี่ยงถูกไหมคะ คือนาทีนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องประเมินกันค่อนข้างจะถี่ถ้วนนะคะ อิหร่านเอง อิสราเอลเองนะคะ อเมริกาฝั่งไบเดนก็จะยั้งอยู่ แต่ถ้าผู้นำใหม่มาเนี่ย นโยบายมันอาจจะต้องเข้มข้นนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยลากยาวละ
น่าน่าจะ ไม่ว่าทั้งทั้งสองท่านอ่ะนั่นไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยจะมีแต่หนักกับเบานั่นเอง ซึ่งก็เชื่อว่าจะไม่หยุดอยู่อย่างนี้อ่า เอางี้ดีกว่าว่าจะต้องมีการโจมตี และคงไม่ใช่โจมตีไปที่ที่ตั้งหน่วยทหารเล็กๆอะไรเงี้ยที่บอกว่าต่างคนต่างยิงแล้วคงจบคงไม่ใช่ ผมยังเชื่อว่ายังไงก็ต้องมุ่งไปที่โรงนิวเคลียร์ โรงงานนิวเคลียร์ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยนะอย่าง
ท้ายที่สุดนะคะ
อย่างน้อย น้ำมันก็ต่างหากน้ำมันก็ต่างต้องคุยกัน
ค่ะ เราต้อง เอ่อ ระมัดระวังอะไรในช่วงหลังจากนี้นะคะ มันดูมีหลายสมรภูมิแล้วนะคะ ทั้งไต้หวัน จีนนะคะ ตะวันออกกลางด้วย แล้วก็รัสเซียยูเครนจริงๆตอนนี้ก็ ก็ยังอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ประเมินความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์หลังจากนี้ยังไงบ้างคะ ช่วงที่เหลือของปีนี้
ผมว่า เอ่อ คือยังไงก็ต้องดูการเลือกตั้งของสหรัฐเป็นหลักนะเพราะว่าตัวของแฮร์ริสเนี่ยถ้ามาเขาก็ดูแลตัวของยูเครนเต็มที่ ถ้าอยู่คือจริงๆเนี่ยสงครามถ้ามันจบเร็วเนี่ยนะโลกมันจะสงบเร็ว แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับคาราคาซังอยู่สหรัฐเนี่ยเป็นคนสมมติให้ยูเครนช้ามาก ช้ากว่ายุโรปอีกนะ อยากจะส่งอะส่งก้อนใหญ่เลยนะแต่ส่งมาทีนิดทีหน่อยทำให้ยูเครนเนี่ยรบ ประดักประเดิด กระปิดกระปลอยกันไม่รู้คือถ้ารบจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวก็จบแล้ว แต่วันนี้กลายเป็นว่ามันต้องใช้เวลาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้ ทำให้รัสเซียรัสเซียเองก็เสียเวลาไปเยอะเศรษฐกิจเขาก็ไม่ฟื้นสักที ถ้ามันจบงานนี้ไปสักงานหนึ่งคือต่างคนต่างหยุดแล้วเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น แต่ก็ดูถ้าเกิดทรัมป์มาเนี่ยอาจจะบีบให้ยูเครนหยุดก็ได้แล้วค่อยไปเกิดสงครามยุโรปอีกรอบหนึ่งอีกสักสี่ห้าปีข้างหน้าก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดเป็นแฮร์ริสมาเนี่ยมันก็จะคงจะดำเนินนโยบายต่อดังนั้นยูเครนกับรัสเซียก็จะสู้กันต่อไปซึ่งยูเครนน่าจะได้อะไรดีกว่านี้ แล้วก็ในในตะวันออกกลางเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ยยังยังสนับสนุนอิสราเอลอยู่นะเราเห็นชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนี้ ทาง ทางจีนเนี่ยถ้าทรัมป์มานี่ มันมันเกิดเหตุแน่ๆเลย <laughs> แฮร์ริสเนี่ยยังพอคุยผมว่ายังพอคุยเพราะว่าเขาพยายามที่จะไปทำเรื่องอื่นมากกว่าที่จะทำเรื่องสงครามครับ